ตลาดซื้อขายนักเตะบาเยิร์นมิวนิกซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ดูบอลสดฟรีทุกนัดทุกลีก พร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมาย ที่เว็บไซต์ดูสด ดอท คอม ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ช็อกยิ่งกว่าโค้ชใหม่แฉบาเยิร์นเล็งคว้านักเตะจากพรีเมียร์ลีกเสริมทัพ The Independent ระบุบาเยิร์นมิวนิกทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมัน พร้อมสร้างความช็อกอีกหนโดยการดึงตัวนักเตะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปร่วมทีม หลังจากแต่งตั้งแวงซองกอมปานีรับตำแหน่งนายใหญ่คนใหม่ บาเยิร์นมิวนิกจัดการกับเก้าอี้กุนซือที่ว่างอยู่ได้สำเร็จแล้ว ด้วยการเซ็นสัญญากับกอมปานี อดีตผู้จัดการทีมของเบิร์นลีย์ให้ทำหน้าที่ต่อจากโทมัสทูเคิลสร้างความช็อกให้กับวงการลูกหนังครั้งใหญ่ เนื่องจากนายใหญ่คนใหม่ของสังเวียนแข้งอาริอันส์อารีนาเพิ่งพาทีมลูกหนังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพ นอกจากจะได้นายใหญ่คนใหม่แล้ว คาดว่าเสือใต้พร้อมจ่ายตลาดอย่างบ้าคลั่งในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากซีซั่นที่ผ่านมานั้น พวกเขาคว้าน้ำเหลวเป็นหนแรกในรอบ สิบสอง ปีที่ไม่มีแชมป์ติดไม้ติดมือ ต่อจากกรณีดังกล่าวสื่อเมืองผู้ดีระบุว่าบาเยิร์นเล็งมาที่อาดัมวาตัน ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีของคริสตัลพาเลส เนื่องจากพวกเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวรับมาเสริมความแข็งแกร่ง เป็นตำแหน่งที่ทูเคิลกุนซือคนก่อนมองว่าเป็นจุดที่สโมสรขาดหายไป สำหรับวาตันถือเป็นชื่อที่น่าช็อกไม่แพ้กอมปานี เนื่องจากเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแค่ หก เดือนเท่านั้น หลังจากถูกอินซีผงาดฟ้าดึงมาจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์สในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัวขั้นต้น สิบแปด ล้านปอนด์หรือราว แปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ กอมปานีเล็งเซ็นแข้งคุ้นเคยรายแรกเสริมทัพบาเยิร์น แวงซองกอมปานีนายใหญ่คนใหม่แกะกล่องของบาเยิร์นมิวนิกเริ่มแผนสร้างทีมด้วยการเล็งสัญญากับแข้งรายแรก นั่นคือโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกกองหลังของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งทั้งสองคนเคยมีโอกาสร่วมงานกัน สมัยเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้แวงซองกอมปานีเฮดโค้ชคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เริ่มแผนงานสร้างความแข็งแกร่งให้กับเสือใต้ โดยเล็งไปที่การคว้าตัวโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฟูลแบ็กชาวยูเครนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาเสริมแกร่งเป็นรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ กอมปานีซึ่งสร้างผลงานน่าผิดหวังเมื่อนำเบิร์นลี่ร่วงตกชั้น เตรียมแผนสำหรับการเสริมทัพเอาไว้แล้ว โดยที่เดอะมิเรอร์สื่อดังในอังกฤษรายงานว่า นักเตะคนแรกที่เขาจะสัญญามาอยู่ในถิ่นอาริอันส์อารีนาก็คือซินเชนโกนะครับ โดยคาดว่าเขาจะเข้ามาแทนที่อันฟองโซเดวิสที่คาดว่าจะอำลาต้นสังกัดไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดทางนี้ซินเชนโกซึ่งเคยมีโอกาสได้เล่นร่วมกับกอมปานี สาม ปี สมัยที่ร่วมกันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยเขาทำงานไม่ค่อยดีนักกับไอ้ปืนใหญ่เมื่อฤดูกาลล่าสุดและมีแววสูงที่กุนซือมิเกลอาร์เตต้าจะปล่อยตัวเพื่อนำเงินมาสร้างทีมใหม่สำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้านะครับ เอเจนต์บรูโน่เข้าคุยหลายสโมสรรวมถึงพี่เสือร่วมวงคว้าตัวด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะรายงานว่ามิเกลปินโยเอเจนต์ของบรูโน่ แฟร์นันส์ได้เข้าพบกับหลายสโมสรในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อรับฟังข้อเสนอนะครับในบรรดาสโมสรนั้นยังมีเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่เพิ่งแต่งตั้งแวงซองกอมปานีเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ให้ความสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ด้วยโดยบรูโน่ถือเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ทำผลงานได้ดีกับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการทัพปีศาจแดงคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้อีกด้วยโดยกองกลางเลือดไฟทองกำลังจะอายุ สามสิบ ปีในเร็วๆนี้และปัจจุบันยังเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก และมีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วยทั้งนี้บรูโน่ แฟร์นันด์สย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ และเขาลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว สองร้อยสามสิบสาม นัดทำไป เจ็ดสิบเก้า ประตูกับอีก หกสิบหก แอสซิสต์ อยู่หรือไปอัลฟอนโซ เดวิสจอดตัดสินใจอนาคตเร็วๆนี้ เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกเวทีลาลิกาสเปนตกเป็นข่าวว่าได้ติดต่อหาบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกครั้งถึงความเป็นไปได้ในการสู่ขออัลฟอนโซ เดวิสกองกลางดาวรุ่งสารพัดประโยชน์หลังจากเปิดตัวคลียัน เอ็มบัปเป้ไปเป็นที่เรียบร้อยทางฝั่งยอดทีมแห่งทีมซานติอาโกเบร์นาบิวก็ลุยต่อในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้โดยมุ่งเป้าไปที่อัลฟอนโซ เดวิสของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังรายงานข่าวว่าตัวของอัลฟอนโซ เดวิสเตรียมตัดสินใจอนาคตเร็วๆนี้ซึ่งทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็พร้อมจะให้สัญญาฉบับใหม่ส่วนทางเรอัลมาดริดได้ติดต่อไปสอบถามและทาบทามอีกครั้งในสัปดาห์นี้ว่ากันมาตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวอัลฟอนโซ เดวิสแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไรจะยอมรับข้อเสนอใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกหรือว่าจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดเพราะทางต้นสังกัดก็ไม่ต้องการจะเสียนักเตะไปแบบฟรีเอเจนต์แต่ขณะเดียวกันราชันชุดขาวก็ไม่พร้อมจ่ายค่าตัวของเดวิสที่ ห้าสิบ ล้านยูโรเพื่อแลกกับการสู่ขอเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน จะเอาให้ได้บาเยิร์นมิวนิกหวนถกฟูแล่มล่าชูเอาปาลินยา เสือดังปูเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหวนไล่ล่าชูเอาปาลินยามิดฟิลด์จอมแกร่งจากฟูแล่มอีกรอบแถมพร้อมจ่าย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อดึงนักเตะเข้าสังกัดบาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเปิดฉากเจรจากับฟูแล่มอีกครั้งถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวชูเอาปาลินยากองกลางตัวรับทีมชาติโปรตุเกสในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ตามการรายงานจากสกายเยอรมนีปาลินยาเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับบาเยิร์นอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่การย้ายทีมทำได้แค่เกือบเกิดขึ้นจริงเท่านั้นแต่ก็ตามล่าสุดเสือใต้หวนกลับมาล่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีอีกรอบถึงแม้กุนซือจะเปลี่ยนจากโทมัสทูเคิลมาเป็นแวงซองกอมปานีแล้วก็ตามโดยกอมปานีมองว่าปาลินยาเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในตำแหน่งกองกลางตัวรับโดยที่สกายเยอรมนีระบุว่าเสือใต้พร้อมจ่ายเงิน สี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเพื่อแลกกับการดึงตัวปาลินยาเข้ามาสู่ถิ่นอาริอันส์อารีนานะครับทางนี้ปาลินยาอยู่กับฟูแล่มมาสองฤดูกาลลงเล่นไป เจ็ดสิบเก้า นัดและทำได้ แปด ประตูนะครับ ยกระดับเกมรับแวงซองกอมปานีกระสันเซนโจโกเมสเสริมแกร่งบาเยิร์น แวงซองกอมปานีกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกล็อกเป้าอยากได้ตัวโจโกเมสกองหลังชาวอังกฤษของลิเวอร์พูลมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากประทับใจผลงานของนักเตะที่มีความหลากหลายแหละครับแวงซองกอมปานีเทรนเนอร์พลังหนุ่มของบาเยิร์นมิวนิกหมายมั่นปั้นมือสร้างทัพเสือใต้ให้แข็งแกร่งโดยเล็งคว้าตัวโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจากรายงานของเดอะมิเรอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่ากอมปานีต้องการจะสัญญากับโกเมสในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเหตุผลเพราะว่าต้องการนำตัวนักเตะมาช่วยยกระดับเกมรับของสโมสรโดยแนวรับในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งปัจจุบันอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษเพื่อลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดกับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพฤดูกาลสุดท้ายของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปโดยลงสนามไปถึง ห้าสิบเอ็ด เกมในทุกรายการทางนี้ลิเวอร์พูลซึ่งจับโกเมสขยายสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีพร้อมปัดข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่มีรายงานว่าประทับใจในความสามารถของดาวเตะรายนี้เนื่องจากเขาสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งแหละครับ จูสไลครับทางการบาเยิร์นสอยฮิโรกิอิโตะจากสตุตการ์ด บาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาประกาศยืนยันการคว้าตัวฮิโรกิอิโตะกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นมาจากสตุตการ์ดสโมสรร่วมลีกเป็นที่เรียบร้อยด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญา ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทนะครับอิโตะในวัย ยี่สิบห้า ปีตกเป็นเป้าหมายของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกซึ่งต้องการเสริมแผงหลังเอาไว้สู้ศึกในฤดูกาลหน้าและล่าสุดสโมสรดังแห่งแคว้นบาวาเรียแถลงการคว้าตัวดาวเตะชาวซามูไรที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟและก็แบ็กซ้ายมาร่วมสังกัดได้สำเร็จโดยสัญญาร่วมงานกันไปจนถึงปี สองพัน ยี่สิบแปด หลังได้อิโตะมาเป็นสมาชิกใหม่ บาเยิร์นยังไม่ล้มแผนฉุดตัวโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาร่วมทีมเช่นกัน และมั่นใจจะปิดดีลกองหลังทีมชาติเยอรมันได้อีกรายด้วยนะครับอย่างไรก็ดีเสือใต้มีแผนโละมัตไทส์เดลิกประกันหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่ดีพอเช่นเดียวกับดาโยอูปาเมกาโนกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส คนนี้เทนฮากชอบแมนยูเล็งดึงแข้งบาเยิร์นเสริมแนวรับ แมนยูไนเต็ดเล็งดึงกองหลังของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังสบช่องที่เสือใต้ได้ตัวฮิโรกิอิโตะและกำลังจะได้โจนาธานทามาเสริมแนวรับด้วยอีกคนนะครับฟอเรียนเพทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังของวงการฟุตบอลเยอรมันรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาสถานการณ์ของมัตไทส์เดลิกประกันหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอย่างใกล้ชิดปีศาจแดงต้องการหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่หลังจากที่ราฟาเอลวารานอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมาขณะที่เสือใต้ก็พร้อมปล่อยตัวเดลิกถ้าได้ค่าตัวที่เหมาะสมหลังเพิ่งเปิดตัวฮิโรกิอิโตะและกำลังจะได้ตัวโจนาธานทามาเสริมแนวรับเพลเทนเบิร์กโพสต์ข้อความผ่าน X ว่าเข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังติดตามสถานการณ์ของมัตไทส์เดลิกอย่างใกล้ชิดเอริกเทนฮากเป็นแฟนบอลตัวยงของเดลิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เดลิกได้รับอนุญาตให้ออกจากบาเยิร์นถ้าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนอกจากนั้นยังเป็นเพราะว่าฮิโรกิอิโตะเพิ่งจะสัญญากับบาเยิร์นในวันนี้และโจนาธานทาก็เป็นเป้าหมายหลักของพวกเขาด้วยเดลิกนั้นเป็นนักเตะระดับท็อปจิตใจชั้นยอดตอนนี้มุ่งเน้นสมาธิไปที่ยูโรอย่างเต็มที่เหยี่ยวข่าวจาก Sky Sport เยอรมนีกล่าวทิ้งท้าย เผยโควิลเปิดโอกาสกว้างการย้ายจอยเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก รายงานข่าวระบุว่าลีวายโควิลกองหลังของเชลซียอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดกว้างต่อการย้ายไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันหลังจากได้รับความสนใจจากยอดทีมแห่งถิ่นอาริอันส์อารีนาโควิลทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการยืมตัวกับไบรตันทำให้เขากลับมาเล่นที่เชลซีในฤดูกาลที่แล้วโดยถูกคาดหมายว่าจะเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรถึงแม้โควิลจะเริ่มต้นด้วยการเป็นตัวจริง สิบ นัดแรกในลีกแต่อาการบาดเจ็บก็เข้ามาขัดขวางเขาจากการพัฒนาฝีเท้ารวมถึงการพลาดลงสนามในช่วงท้ายซีซั่นอย่างไรก็ตามดาวเตะในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นที่สนใจของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่กำลังเติมเกมรับให้กับทีมโดยที่แวงซองกอมปานีกุนซือคนใหม่ของพวกเขาได้ใส่ชื่อโควิลเอาไว้ในลิสต์นักเตะเป้าหมายด้วยตามรายงานข่าวจากสกายเยอรมันบอกว่าโควิลยินดีจะพิจารณาย้ายไปเล่นที่ถิ่นอาริอันส์อารีนาถ้าหากบาเยิร์นแสดงความสนใจแบบจริงจัง กระนั้นสิงห์บลูส์ก็ตั้งใจจะรั้งตัวโควิลเอาไว้ให้ได้และคาดว่าค่าตัวก้อนโตของนักเตะจะเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับบาเยิร์นมิวนิกในการเซ็นสัญญากับเขานะครับทั้งนี้โควิลยังมีสัญญาเหลืออยู่กับยอดทีมแห่งถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึง ห้า ปี และเชลซีก็มีออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วย ยิ่งทำให้โอกาสการย้ายทีมมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยที่ผ่านมาก็มีข่าวหนาหูว่าเสือใต้ต้องการจะสัญญากับโจนาธานทากองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจนถึงขั้นตกลงสัญญาส่วนตัวกันไปแล้ว แถมก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งจะสัญญากับฮิโรกิอิโตะมาจากม้าขาวสตุตการ์ดอีกคนทั้งนี้นอกจากการเสริมทัพแล้วบาเยิร์นก็พร้อมจะปล่อยนักเตะให้ย้ายออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกัน โดยหนึ่งในนั้นคือมัตไทส์เดอลิกนะครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม